มีด่าตาย
เราไม่ช่วยเขานะ ช่วย
ช่วยเหมือนกัน
กลัวที่ไหน
มึง
กลัวที่เนี่ยแหละ
กลัวที่ไหนเมื่อวานก็ขึ้นโรงพักมาแล้ว
จะลาง นักร้องมาร้องเพลง
โอ้ยพี่เนี่ยได้ไงสองพันโล
เน่ง เน่ง
ออกมาตั้งแต่มกราแล้วครับ อ๋อแต่ไม่ได้ขี่เลยใช่ไหมขี่ส่งลูกอย่างเดียว
มามา พี่กิฟ
เวลาไปไหนไกลๆเนี่ยขึ้นปิกอัพใช่ไหม
ไม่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  ใหม่มัน
เตรียมให้พี่พูดแล้วเนี่ย
มกราสองพันโล
ขึ้นโพเดียมเลยเนี่ย
พี่ผมเนี่ยหนึ่งสิงหา รวมสามพันแล้วครับ
ล่าง
ตัวเองไม่บ้าเลยนะ ไม่หายอะไรหรอก ใช้เป็นลิมิต
หมา
วันอื่นนี่
โอ้ เราขึ้นมาได้ ตนละตนละ
ใช้งาน ใช้เยอะด้วย
ฮัลโหลว่าไงนนท์ พี่อยู่ศาลากลางครับนนท์